สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ อ่า สำหรับคลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีมีนคนมีแฟน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะว่าที่ผ่านมาราศีมีนเป็นยังไงบ้างคนมีแฟนนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง The Hierophant บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแปดถ้วยอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่ามีใครบางคนต้องไปทำงานอยู่ที่ไกล Strength บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อัศวินไม้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยค่ะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรา มีความหึงหวง มีความคิดถึง มีความโหยหากันและกัน แต่งานก็คืองานเป้าหมายก็คือเป้าหมายนะคะ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่า แต่ก็ยังมีใจที่ส่งถึงกันอยู่ ตัวคุณเองและเขาเนี่ยต่างเป็นคนที่ให้คำปรึกษากันและกันเสมอนะ เข้าใจแหละว่า มันอาจจะมีหน้าที่การงานที่ทำให้เราห่างไกลกันเนาะ หรือสภาวะของบางคนเนี่ย มันอาจจะมีบางช่วงที่ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าอาจจะมีความน้อยใจที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนของชาวราศีมีนเขารู้สึกกับชาวราศีมีนว่ายังไงบ้าง Queen of Cups บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนหนึ่งถ้วย สองถ้วยค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune บางคนเกิดวันพฤหัสหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คุณเป็นคนรักของเขานะ เป็นคนรักที่ดี คุณห่วงใยใส่ใจเขาเสมอนะคะ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่มีให้ รู้สึกถึงรักแท้ รู้สึกถึงความจริงใจที่คุณมีให้กับเขา คุณเป็นคู่รักของเขาเนี่ย สองถ้วย เป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ โชคชะตาทำให้เราได้มา พบเจอกัน คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่รอบรู้ไปซะทุกด้าน แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะมีสังคมที่กว้างด้วย คุณอาจจะเก่งใน หลายๆด้านนะ อ่า แล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ครึ่งแรกนี้แฟนราศีมีนเขาจะ action อะไรกับชาวราศีมีน Queen of Swords บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เก้าเหรียญ King of Swords อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วย แล้วก็ Queen of Cups ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน สิ่งที่เขาจะ action นะ มีความหึงหวงที่มีต่อคุณอาจจะมาแอบสืบแอบส่องแอบมองก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็จะมีการทักทาย มีการคุยกัน หรือว่าเราทั้งสองคนอาจจะมีบางช่วงที่ได้อยู่กันตามลำพังเงียบๆนะคะ ตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วก็มีบางเรื่องที่เราทั้งสองคนจะต้องคุยกันแบบจริงจัง แล้วตัวเขาเองอาจจะใช้ตรรกะเหตุผลกับคุณมากมายเหลือเกินนะคะ อาจจะดูนิ่งๆเป็นเสือยิ้มยาก แต่เดี๋ยวสักพักเนี่ยเขาจะ มีในเรื่องของความอ่อนโยน ความห่วงใยใส่ใจ สักพักก็ โทรถามคุณ ไลน์ถามคุณว่าเป็นยังไงบ้าง กินข้าวหรือยัง คือเป็นห่วงไปหมดนะคะ แล้วก็คิดถึงแต่คุณวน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 อยู่แบบนี้นะ อ่ะ ต่อมา มาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปราศีมีนคนมีแฟน ครึ่งแรกสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไร ความรักคนมีแฟนนะคะ สองเหรียญ ห้าไม้ค่ะ แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ The Hermit ค่ะ อ่ะ ยังไงนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ครึ่งแรกนี้สำหรับบางคนในเรื่องของการเงินก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเองก็ยังประคับประคองอยู่ในตัวเราเนี่ยนะคะ อ่ะ แล้วก็ เอาเวลาไปสนใจในเรื่องการหาเงินหาทองด้วยนะคะ หรือว่าเป็นสภาวะที่เกี่ยวเนื่องต่อกัน อาจจะมีเรื่องขัดแย้งเรื่องทะเลาะกันบ้าง ตัวเขาอาจจะมายั่วยุหรือเห็นต่างมาทำหงุดหงิดใส่มาชวนทะเลาะหรือเราทั้งสองคน คือพอได้คุยกันนิดนึงอะเริ่มละนะคะ แต่ว่ามันเป็นแปดเหรียญน่ะ สักพักเนี่ยความรู้สึกเนี่ย มันค่อยๆนิ่งนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเติบโต ค่อยๆพัฒนากันไป มันเติบโตนะ เอ่อ เติบโตแบบมั่นคงมันอาจจะไม่ได้เร็วทันใจแบบที่ตัวเราต้องการหรือตัวเขาต้องการนะคะ ดังนั้นความเห็นต่างความคิดเห็นบางอย่าง การทะเลาะกันบางอย่างมันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้ข้อสรุปในบางอย่างนะคะ อืม บางทีการถกเถียงกันกันอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็กลั่นกรองได้บางอย่างที่มันดีขึ้น ทุกคนข้อสรุปอะ แล้วก็สถานการณ์ The Hermit โอเค คุณอาจจะรู้สึกเงียบๆนิ่งๆ หรือความรักในช่วงจังหวะนี้มันดูแบบ มันดูเงียบๆ ดูไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะ มี การคิดถึงเรื่องเก่าๆ ที่มีผลต่อหัวใจของคุณนะคะ ช่วงจังหวะนี้ความรักมันเป็นอะไรที่เติบโต แต่ว่าเติบโตแบบช้าๆนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวา หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็ มีบางช่วงจังหวะที่ตัวเราเองอาจจะนึกถึงในเรื่องเก่าๆ บทเรียนที่สอนใจหรือว่าบาดแผลบางอย่างที่เขาอาจจะเคยพูดทิ่มแทงใจเราหรือทำอะไรกับเราอย่างเงี้ย เราอาจจะมีโมเมนต์ว่าคิดถึงเรื่องเหล่านั้นก็ได้ พอคิดแล้วมันก็แบบ มันก็เสียใจ แต่ก็ได้บทเรียนอะไรบางอย่างที่เข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีมีน เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง แฟนราศีมีน คุณทำให้ฉันหึง คุณทำลายความเชื่อใจที่ฉันมีให้คุณ ฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ต่อมาค่ะ ฉันเหนื่อยกับการเล่นเกมแล้ว มีแนวโน้มว่าแฟนราศีมีนเขาจะเป็นคนขี้หึงนะคะ เขาจะหึงคุณ แล้วก็มีเรื่องราวที่เราทะเลาะกันถกเถียงกัน ซึ่งอาจจะมาจากในเรื่องของความหึงหวงได้ด้วย เขาก็จะแบบเหมือนมาหงุดหงิดงุนง่านอะไรกับคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงครึ่งแรกนี้ ต่อมามาดูในส่วนของ การ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีมีน คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกสิงหาคมนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ ดาบและดอกกุหลาบนะคะ ความจริงจะถูกเปิดเผยหลายๆอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขอให้ราศีมีน คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ Six of Pentacles ห้าถ้วย เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ The Tower ค่ะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันอังคาร หรือเราอาจจะเกิดวันอังคารก็ได้นะคะ ที่ผ่านมามีการ give and take มีการให้และรับคอยช่วยเหลือกันและกันอยู่นะคะ แต่ก็เราทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เสียความรู้สึกกันอยู่ หรือบางคนอาจจะยังตัดใจจากคนเก่าไม่ได้ อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ หรือเราทั้งสองคนอาจจะเป็นคนเก่าซึ่งกันและกันนะ แต่มันมีเก้าถ้วยที่เกิดขึ้น ไม่ว่ายังไงก็ตามในช่วงจังหวะที่ผ่านมาเรารู้สึกดีกับเขามากๆและเขาด้วยนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มี เอฟ ซี แฟนคลับมากมายที่รายล้อมเราอยู่ แต่บางทีหัวใจเราอาจจะโฟกัสที่เขา หรือบางทีตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ friendly เกินเหตุก็ได้ เขาอาจจะมี เอฟ ซี แฟนคลับมากมายเหลือเกินนะคะ สถานการณ์ The Tower เรื่องราวที่ไม่คาดฝันมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในที่ผ่านมา บางทีอาจจะจับโป๊ะ กันได้ก็ได้นะ โป๊ะอาจจะแตกความลับอาจจะแตกหรือว่า เรื่องราวระหว่างเราทั้งคู่อ่ะมันมีอะไรที่พลิกผันเปลี่ยนไปนะคะ แบบที่ไม่คาดคิด อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือเลิกลาห่างกันได้ในช่วงจังหวะที่ผ่านมา อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ตอนนี้คนคนนั้นรู้สึกกับราศีมีนว่ายังไงบ้าง คนที่ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนกับราศีมีน หนึ่งดาบ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ฉลาดหลักแหลม เป็นคน เป็นนักต่อสู้ สถานการณ์ The Fool นะคะ คุณเป็นคนที่สนุกสนานล้านลา เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ อะไรก็ได้ ชวนไปเที่ยวไหนก็ไปนะคะ มีโมเมนต์ของความเป็นเด็กน้อยเนาะ The Empress คุณเป็นคนรักที่ดี มีความจริงใจ มีความเมตตานะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นห่วงใยผู้อื่น Two of Cups คุณเป็น คู่รักของเขา เป็นเนื้อคู่ของเขา แม่หมอมองว่า เขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขานะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนน่ะ เหมือนว่ารักกันแล้วอะทุกคน รักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วด้วย เข้าใจกันมากๆเลยนะคะ เพียงแต่สถานะอาจจะยังไม่ถูกเปิดขึ้นหรือเปล่าเนาะ สำหรับบางคนอาจจะเกิดวันศุกร์นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครึ่งแรกสิงหาคมนี้เขาจะ action อะไรกับราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ อัศวินดาบ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม สองไม้หนึ่งเหรียญ เก้าไม้ค่ะ สิ่งที่เขาจะ action กับคุณ เขาอาจจะเข้ามาเจอเข้ามาหาหรือมีการทักทายโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะคะ เข้ามาแบบตามใจเขาหรือเข้ามาช่วยเหลืออะไรใดๆนะคะ เร่งรีบที่จะเข้ามาพบเข้ามาเจอ ไม่ได้นัดหมายก็มานะคะ หรือบางทีเนี่ยบางคำพูดหรือบางสถานการณ์เวลาเราคุยกันดูเหมือนเขาเร่งรีบ รีบไปหมดเลย อาจจะมีภารกิจหน้าที่การงานที่จะต้องทำนะคะ มาพบเจอหรือทักทายกันคุยกันแป๊บหนึ่งก็อาไปอีกแล้วนะคะ แต่มีสถานการณ์สองไม้มีการพูดคุยกัน เราอาจจะห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าเขาติดภารกิจหน้าที่ที่จะต้องไปทำนะคะ อยู่ด้วยนานๆไม่ค่อยจะได้อะต้องได้มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการติดต่อสื่อสารกันและกัน ความรักความสัมพันธ์ ค่อยๆก่อเกิดขึ้นมานะคะ แบบมั่นคงมองกันใหม่ คือเริ่มคาดหวังในเรื่องความสัมพันธ์ แต่ว่าก็มีในเรื่องของเงินทองเนี่ยที่เขาจะต้องไปโฟกัสสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยหนึ่งเหรียญที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะหรือว่าเราทั้งสองคนเนี่ยอาจจะอยู่ในธุรกิจอยู่ในหน้าที่การงานหรือการเรียนอะไรร่วมกันที่มันมีผลประโยชน์ร่วมกัน มองกันแบบ มองเป็นคนพิเศษขึ้นมาสักหน่อยนะคะ แต่มีเก้าไม้ตรงนี้นะคะ เขาก็อาจจะ ยังรู้สึกว่า ทำอะไรบางอย่างไม่ชัดเจนนะ เลยทำให้ชาวราศีมีนเองรู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ การแสดงออกของเขาในช่วงครึ่งแรกนี้อาจจะดูเหมือนยังไม่ชัดเจนมากพอเนาะ ต่อมามาดูนะคะ บทสรุปความรักราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน Strength บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ King of Swords บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เก้าเหรียญ แล้วก็ King of Wands บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ อ่ะ ยังไงนะคะ เราหวงเขาหึงเขาคอยตามส่องตามสืบ หัวใจเราติดที่เขานะคะ ไม่สามารถที่จะสลัดเขาออกจากใจได้นะ อยากพบอยากเจอ อยากเห็นหน้าตลอดนะคะ ในขณะที่คนทางนู้นเขาอาจจะง่วนอยู่กับงานการแก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นเสือยิ้มยากก็ได้ ความรู้สึกบางอย่างแอบซ่อนอยู่ข้างในใจลึกๆนะคะ เพราะว่ากลัว เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองว่ามุ้งมิ้งเกินไป <laughs> ทำงานเดี๋ยวไม่มีคนเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาแบบซีเรียส ค่อนข้างซีเรียสอ่ะ อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะ เก็บซ่อนไว้ข้างในลึกๆ เก้าเหรียญที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีในเรื่องของ การที่เราทั้งสองคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน หรือต่างคนต่างอยู่คนละมุมอยู่คนละจุด ไม่ค่อยได้มารวมตัวกันสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีการติดต่อพูดคุยหรือได้พบเจอกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้ออกสื่อ ไม่ได้บอกใครนะคะ ว่ามาเจอกันหรือว่า คุยกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ King of Wands ยังมีความสนใจในกันและกัน ช่วงจังหวะนี้ราศีมีนและเขาเนี่ย ต่างมีหน้าที่การงานหรือการเรียนก็ได้นะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าชาวราศีมีนเองก็ไม่ได้รู้สึกที่จะเหงาหรือเสียใจอะไรใดๆ เพราะว่าคุณน่ะมีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ที่สำคัญมีคนที่เขาโฟกัสมาที่คุณหรือพลังงานของคุณน่ะมัน มันเปล่งประกาย มันรู้สึกมีความมั่นใจ ไม่ได้กังวลอะไรใดๆเกี่ยวกับความรักมากนักนะคะ เพราะว่าคุณมั่นใจว่ายังไงคนคนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่ ยังโฟกัสมาที่คุณนะ แม่หมอมองว่าทั้งสองฝ่ายต่างชื่นชมในกันและกันอยู่นะ ในช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้นะคะ ต่างคนต่างให้ความสนใจซึ่งกันและกันอยู่ เพียงแต่ว่าหน้าที่การงานอาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะมาพบเจอกันหรืออยู่ด้วยกันนานๆได้ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไร อยากจะบอกกับชาวราศีมีน เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ มาดูกัน ฉันเสียใจจริงๆในสิ่งที่ทำลงไป โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ ต่อมาค่ะ ฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไป แม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ต่อมานะคะ ฉันรู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน ต่อมาค่ะ ฉันเฝ้ามองคุณอยู่จากที่ไกลๆ ต่อมามาดูบทสรุปนะคะ ของชาวราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไร ขอหนึ่งใบค่ะ Separation การแยกจากนะคะ มีความคิดถึงที่เกิดขึ้นมีการ คิดถึงเรื่องราวต่างๆนานานะคะ มองว่าในช่วงจังหวะนี้ คุณอาจจะหรือเขาก็ได้อาจจะมีความรู้สึกเสียใจบ้างที่พวกเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้ๆกันได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกอาจจะมีภารกิจหน้าที่อะไรที่จะต้องทำ มันมีอุปสรรคอะไรที่มาขวางพวกเราอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นแหละนะคะ ที่เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะ อยู่ร่วมกันเป็นแฟนกันได้ หรือยังมีอะไรมาขวางกั้นพวกเราอยู่ ทั้งๆที่บางทีใจพวกเราเนี่ยต่างโหยหากันและกัน ขอให้ชาวราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีมีนคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าตอนนี้ชาวราศีมีนคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในที่ผ่านมา Judgment คุณอาจจะปลดล็อก หัวใจแล้วก็เป็นไปได้นะคะ โล่งอก หรือว่าได้รู้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ อ่า บางคนอาจจะผ่านวิบากกรรมอะไรมาหนักๆก็ได้ในช่วงที่ผ่านมา แปดดาบ แต่มันยังรู้สึกอึดอัดใจอยู่เลยอ่ะ อืม Three of Wands แล้วก็ The Devil สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ แม่หมอมองว่าจากที่บอกว่าคุณปลดล็อกเนี่ย มัน มันไม่ใช่คุณปลดล็อกละนะ <laughs> <laughs> แม่หมอมองว่าคุณอาจจะไปพบเจอรักแรกพบในช่วงที่ผ่านมานะคะ พบเจอคนที่ มีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันหนักๆมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะไปแอบหลงรักใคร อาจจะไปชอบใครก็ได้ ใครบางคนที่อาจจะมีความห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าเราเพิ่งได้เจอเขานะคะ ในสังคมในกิจกรรมใดที่เราไปทำสถานการณ์ The Devil ปล่อยวางไม่ได้เลยนะคะ หลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มมากๆ หรือว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่มีเสน่ห์มากๆก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ หรือเป็นคนที่ชอบหว่านเสน่ห์นะ เออ หัวใจเราเนี่ย ในหัวของเรามีแต่เขาคนเดียวเนี่ย หลงไหลเขาสุดๆนะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไปแอบรักแอบชอบใครก็ได้นะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับใครก็ได้ที่เขามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนเจ้าชู้ มีแฟนหลายคนนะ อ่ะ มองว่าสถานการณ์ของราศีมีนคนโสดอาจจะไปตกหลุมรักใคร แล้วตอนนี้คือปีน ปีนขึ้นมาจากหลุมไม่ได้เลยนะ อ้าว ยังไงนะคะ มาดูนะคะว่าครึ่งแรกสิงหาคมนี้ ชาวราศีมีน คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูสิ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวนะ <laughs> หัวใจมันมีแต่เธอเอามั่วแล้ว The Sun ค่ะ พลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ แสงอาทิตย์ที่ฉายส่องเข้ามาที่ใจของคุณ อาจจะเป็นเด็กน้อย หรืออาจจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจสูงนะคะ เป็นคนที่ถูกจับจ้องก็ได้ อ่า เป็นคนมีชื่อเสียงได้ด้วยเช่นกันนะคะ อัศวินไม้อาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ The Sun อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์เราหรือเขาก็ได้ Page of Wands ก็ธาตุไม้เหมือนกันนะคะ ธาตุไม้ อ่า ธาตุไม้คืออะไร ธาตุไฟ ไพ่ไม้ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเหมือนกัน Six of Wands นะคะ มีแนวโน้มของ พลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือหัวใจที่สดใสของเราเหมือนกลับไปเป็นเด็กน้อยอีกครั้ง กลับไปเป็น สิบสี่ อีกครั้งนะคะ ได้เจอใครใหม่ๆเข้ามาพ่วงจากเรื่องการงานการเรียน หรือตัวเขามีพลังที่ดึงดูดมากๆ ดูเขาเป็นคนที่มีความแอคทีฟน่าสนใจ อืม รวมถึงเราด้วยนะ อ่า อาจจะเป็นไปได้นะคะ Six of Wands ใครที่โดดเด่นนะคะ มงลงได้รับความสนใจ Queen of Swords อาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม King of Wands เห็นไหม เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับในหน้าที่การงานการเรียนได้ด้วย หรือคนคนนั้นมี energy ของความมั่นใจ หรือตัวเราก็ได้นะ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็มาที่ Seven of Swords เจ็ดดาบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกนี้ หลายๆอย่างมาพ่วงกับงานกับการเรียนนะคะ หรืออย่างที่บอกลักษณะของคนคนนั้นว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แอคทีฟมีความสนใจ ในเรื่องของการงานการเรียนหรือภารกิจใดก็ตามนะคะ มีเสน่ห์มากๆ รวมถึงเราด้วยนะ เออ เราก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ แม่หมอมองนะ มันก็เลยดึงดูดในกันและกันนะคะ บางทีเขาเรียกว่ามีความสนใจที่เหมือนกัน หรือว่าไปเรียนไปทำงานอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย เสน่ห์ต่างฝ่ายต่างดึงดูดกันและกัน มีในเรื่องของความหึงหวง การแอบส่องแอบมอง การเปิดใจยากของชาวราศีมีน เปิดใจยากแต่ก็เปิดใจนะ <laughs> ถ้าเปิดใจแล้วก็คือมีความหึงหวงนะคะ แล้วอาจจะเกี่ยวข้องในหน้าที่การงานนี่แหละนะ ไม่เขาเป็นหัวหน้าเราก็เป็นหัวหน้านะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนเรียนด้วยกัน มีการคุยกันสองคนไม่เปิดเผยออกสื่อนะคะ มีการแอบคุยกัน มีการทักหากันคุยกัน อืม คุย คุยแวบๆ แล้วก็ เราก็หยุดคุย แล้วก็คุยกันแวบๆ คือมีเวลาน้อยอ่ะ ที่ ที่จะคุยกันนะคะ หรือมีการซุ่มคุยกันสองคนโดยไม่เปิดเผยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปเลยดีกว่านะคะ เล่าไปก็เขินนะ <laughs> อ่ะ มาดูสิ มาดูนะคะว่าราศีมีนคนโสด ครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ความรัก เก้าถ้วย สองไม้ค่ะ Ten of Pentacles ค่ะ สองดาบค่ะ อ่า ต้องบอกว่า คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็คุณเองก็มีตัวเลือกมี เอฟ ซี แฟนคลับแน่นอนนะคะ หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มาก พอๆกัน เราทั้งสองคนต่างพอๆกัน <laughs> เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะ อ่ะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน ทำความรู้จักกัน เปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะได้พูดคุยเราหรือเขาก็ได้นะ อาจจะมาจากในโลกออนไลน์ หรือว่าเกี่ยวข้องกับในชีวิตจริงจริงๆนะคะ อ่ะ มีแนวโน้มนะ Ten of Pentacles เกี่ยวข้องกับในชีวิตที่เป็นจริงๆของเราณปัจจุบันนะคะ หน้าที่การงานหรือว่าการเรียนอะไรใดๆที่ได้พบเจอกัน มันรู้สึกแบบเกื้อหนุนกันนะทุกคน เออ เข้ามาเกี่ยวข้องกันเกื้อหนุนกันในช่วงจังหวะที่มันอุดมสมบูรณ์นะคะ มันมีความสุขหลายๆอย่าง มันดูเฟื่องฟู มันดูดีไปหมดเลย เนี่ย ผู้คนมากมายนะคะ สิบเหรียญ มันแน่นอนเป็นช่วงจังหวะเงินเงินทองทอง <laughs> ยังไง เงินเงินทองทองนะคะ หรือการเรียนรู้อะไรคนที่มันคึกคักเยอะแยะมากมายเข้าสังคมนะ สองดาบมีการติดต่อพูดคุยกัน พูดคุยกันสื่อสารกันอยู่ แต่ว่ามีบางเรื่องที่อยู่ในใจทั้งสองฝ่าย คือยังไม่พูดทั้งหมดนะคะ อาจจะยังเชิงกันอยู่ ยังเล่นเกมเดาใจกันอยู่ แต่มีการติดต่อสื่อสารกันพูดคุยกัน มองว่าในช่วงจังหวะนี้คนโสดเกิดสภาวะลังเลโลเลนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดกับเรายังไงนะ แล้วตัวเราเนี่ยคิดกับเขายังไงนะ แล้วเราเนี่ยจะเอายังไงดีนะ <laughs> เนี่ยเกิดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีคนคุย ช่วงจังหวะนี้เจอคนคุยที่รู้สึกว่าเออมัน ไปกันได้ด้วยดีนะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะ ข้อความความรักที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนคนโสดมีอะไรบ้างมาดูสิ โอ้ คุณทำให้ฉันผิดหวังเอ้ยอะไรเนี่ย ฉันเชื่อว่าเราเกิดมาคู่กันกรูนะทุกคน <laughs> ต่อมานะคะ คุณมีคนอื่นในใจใช่ไหม นั่น เห็นไหม บอกแล้วว่าเสน่ห์พอกันนะคะ คุณก็มี เอฟ ซี แฟนคลับของคุณ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่กล้าบอกออกไป แต่ฉันก็รักคุณนะ กรูอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะคะ เล่นเกมเดาใจกันอยู่อะ เราเองก็ยังไม่แน่ใจใน ใจของเราเลยว่ายังไงกับเขานะคะ เราก็ยังแบบพูดกักๆ ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร โยนหินถามทาง <laughs> เกี่ยวไหม นะคะ ถึงบอกไม่อยากจะเล่าเยอะนะคะ มันเขินนะ <laughs> อ่ะ มาดูต่อ บทสรุปความรักราศีมีนคนโสดนะคะ ไพ่ Oracle จะว่ายังไงนะคะ ครึ่งแรกสิงหาคมนี้ คัดดาว ตัดจบตัดใจ เอ้ย ยังไงนะคะ หยุด สต็อป อะไรเนี่ย สัญญาณเตือนบางอย่างของการ ของการ ทรีทเมนต์ เอ๊ะ ยังไงนะคะ คัดดาวตัดจบตัดใจหรืออะไรยังไงนะคะ อ่า ในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะต้องได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกับเขาคนนี้ที่เข้ามาหรือ หรือเราเองอาจจะต้องการความชัดเจนจากเขาก็ได้ หรือจากความชัดเจนจากตัวเราก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันกำลังเล่นเกมเดาใจอะไรบางอย่างอยู่อาจจะต้องการให้ ให้มันเกิดสภาวะความชัดเจน แต่ถ้าใบนี้ขึ้นมาเนี่ย บางทีถ้าเกิดคนที่เข้ามาดิวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย เขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเจ้าชู้ คุณอาจจะลังเลโลเลอยู่แล้ว คุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ คุณต้องตัดสินใจให้ได้ว่าคุณจะเอายังไงกับคนคนนี้นะคะ จะปล่อยไปหรือจะยังไงนะคะ อ่ะ บางอย่างปัญหาบางอย่างมัน มันคลุมเครืออยู่แบบนี้มันเพราะอะไร หรืออีกอย่างหนึ่งมันหมายถึงว่าเราเองอ่ะ มี เอฟ ซี แฟนคลับ มีคนที่อยู่ในใจเราอยู่แล้ว หรือว่าเราอาจจะมีหลายคน คุณอาจจะ ตัดใครทิ้งไม่ได้เลยนะคะ รักพี่เสียดายน้อง มันเกิดสภาวะของความละล้าละลังว่า ฉันจะเลือกใครดีหรืออะไรยังไง ในขณะที่ใครบางคนอยากได้ความชัดเจนจากคุณมากๆนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีมีนจะต้องตัดสินใจ ว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขสมหวังในความรัก ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ